ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยคุณผู้ฟังอยู่กับผมนายเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของเพื่อสังคมไทยในวันนี้นะครับเราจะพูดคุยถึงเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือภาวะสุขภาพจิตนะครับทั้งอยู่ในช่วงของระหว่างโควิด -19 ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันในช่วงที่ผ่านมาและหลังจากโควิดนี้เนี่ยเราจะมีสุขภาพจิตในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานการณ์เป็นยังไงบ้างการแก้ไขปัญหาและทางรัฐบาลเองเนี่ยจะมีการช่วยเราได้อย่างไรซึ่งในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.อัจฉรา ชลายนนาวินรองคณบดีฝ่ายบริหารและสื่อสารองค์กรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับในช่วงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างหลังจากปีใหม่มาแล้วครับอาจารย์
ค่ะ ตอนนี้นะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
-19 นะคะ สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย ก็มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะ ในหลายๆประเทศค่ะคุณอู๋
ครับ
แม้ว่าเรานะคะจะเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะ ในบางประเทศค่ะ เช่นในแอฟริกาเนี่ยนะคะ ก็เริ่มที่จะเห็นแล้วว่ามีผู้ป่วยสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยที่ลดน้อยลงนะคะ หรือว่าในนิวซีแลนด์เองนะคะ ก็มีจำนวนผู้ป่วยเนี่ยน้อยมาก เนื่องมาจากว่ามีการเพิ่มขึ้นของมาตรการรัฐค่ะ ที่ให้บูสเตอร์เข็ม 3 นะคะ แก่ประชากรของประเทศเนี่ยอย่างรวดเร็วนะคะ ในหลายๆประเทศค่ะ ก็ยังคงมีแนวโน้มที่ไม่ดีนักนะคะ เช่นในอังกฤษนะคะ วันละเกือบ 100,000 คนเลย
โอ้
ของการติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ
ครับ
แล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยบางวันนี่1 ล้านคนเลยนะคะ ส่วนในแคนาดาและออสเตรเลียค่ะ ก็มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ในอังกฤษและสหรัฐค่ะ รวมถึงแคนาดาแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยนะคะ ก็พบว่ามีผู้ป่วยเนี่ยเริ่มเข้าโรงพยาบาลค่ะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ ตามที่เราได้มีการคาดการไว้นะคะ แต่ว่าในนิวซีแลนด์เองค่ะ ก็เริ่มที่จะเห็นสัญญาณของจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยที่ลดลงค่ะ แล้วก็คาดว่าผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาลในอังกฤษค่ะ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยในอีกประมาณ 3 อาทิตย์ข้างหน้านะคะ
ครับ
และเมื่อมีการเปิดเรียนในอังกฤษเนี่ยค่ะ ก็พบว่าน่าจะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะคุณอู๋
แสดงว่าตัวเลขในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องรอในส่วนของประเทศไทยนะครับก็ต้องรอในส่วนของหลังจากนี้ประมาณช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมกราคมถูกไหมครับว่าเราจะได้เห็นตัวเลขที่จริงๆมากแค่ไหนถูกไหมครับ
ค่ะ อาจารย์คิดว่าในอนาคตนะคะ ประเทศไทยของเราก็ น่าจะไม่ต่างจากอังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกาที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะซึ่งตอนนี้เราก็เห็นสัญญาณแล้วว่าคนดังหลายๆคนเลยนะคะก็มีการติดเชื้อจำนวนเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
เยอะมากเลยนะคะโดยเฉพาะภายหลังจากปีใหม่ค่ะที่เราก็เริ่มจะมีการกัดตกกันบ้างแล้วนะคะแล้วก็
ครับ
ทำให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อเพิ่มมากขึ้น
แล้วในส่วนของภาคประชาชนที่เขารับการดูแลผมได้ดูข่าวมาว่าเริ่มมีการประชาสัมพันธ์ในส่วนของการฉีดเข็มกระตุ้นนะครับของคนที่ได้รับเข็มที่2ในส่วนของช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้มีการเร่งและก็ประชาสัมพันธ์ให้คนกลับมาฉีดเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นตรงนี้เองมันสามารถช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ค่ะก็จากนักวิจัยนะคะในต่างประเทศค่ะก็พบว่าการฉีดบูสเตอร์เข็มที่3เนี่ยนะคะก็
ครับ อืม
จะสามารถช่วยลดอัตราความรุนแรงนะคะของการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนได้ค่ะโดยเฉพาะอาการรุนแรงที่ถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะซึ่งเข็มที่3เนี่ยโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนกลุ่ม
ครับ
mRNA นะคะในเข็มที่3เนี่ยก็ยังคงมีความจำเป็นค่ะแต่เราก็เห็นว่ามีผู้ที่มีอาการข้างเคียงเนี่ยค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะเช่นบางคนเนี่ยก็ผมร่วงบางคนเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะสิ่งที่เราต้องระวังเนี่ยค่ะก็คือการที่บางคนเนี่ยอาจจะฉีดเข็มที่3เนี่ยที่เร็วจนเกินไปอะไรเงี้ยนะคะก็ทำให้มีภาวะภูมิคุ้มกันเนี่ยที่เยอะมากขึ้นค่ะจนในบางครั้งเนี่ยบางคนก็อาจจะเกิดอาการข้างเคียงดังกล่าวได้
อืม ครับ แสดงว่ามันก็มีส่วนทั้งช่วยและไม่ช่วยด้วยถูกไหมครับในการลดอาการรุนแรงหรือว่าอาการความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นถูกไหมครับ
ช่วยลดอาการความรุนแรงจากการติดโอไมครอนเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนนะคะแต่ว่าในเรื่องของผลข้างเคียงอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าใครมีความสามารถที่จะสามารถตรวจภูมิได้นะคะว่าภูมิเรายังเยอะอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็ถ้าสมมติว่าภูมิเรายังมีเยอะอยู่เงี้ยค่ะอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะชะลอเข็มที่3ออกไปอะไรเงี้ยค่ะ
อา อืม ครับและในส่วนของการตรวจเองเนี่ยที่ทางรัฐบาลเองเขาก็ได้มีการช่วยเหลือในการให้ชุดตรวจ ATK แต่บางสื่อหรือว่าบางสำนักในการเผยแพร่ข่าวออกมาเขาก็มีการบอกว่าชุดตรวจบางอันที่ไม่รับมาตรฐานหรือว่าไม่รับการออกจากทางอย.เองเนี่ยก็ไม่สามารถตรวจโอมิครอนได้ตรงนี้ครับอาจารย์ถ้าสมมุติเป็นประชาชนอย่างพวกเราที่เราเสพข่าวอะไรเงี้ยเราจะสามารถไปซื้อชุดตรวจที่จะสามารถชุดตรวจ ATK ได้ยังไงแล้วแบบมั่นใจได้ไหมว่ามันจะตรวจพบเจอในเชื้อของโอมิครอนนะครับ
อาจารย์คิดว่านะคะถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะตรวจจริงๆนะคะการตรวจแบบ
ครับ
PCR เนี่ยก็ค่อนข้างให้ผลที่แม่นยำมากกว่านะคะ
อืม
แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะตรวจ ATK เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็อาจจะต้องซื้อหลายอันด้วยกันเพื่อบางทีเนี่ยอาจจะมี false test นะคะ เช่น false negative test อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
ครับ
false positive test ก็ได้นะคะ
อืม
ก็อาจจะต้องการอันต่อไปเพื่อยืนยันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิด positive test ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะต้องเข้าไปที่โรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจ PCR อีกครั้งหนึ่ง
อย่างนี้เองเราก็ต้องพยายามเตรียมความพร้อมแล้วก็ศึกษาข้อมูลของชุดตรวจ ATK พอสมควรถ้าสมมุติเราไม่ได้ไปในส่วนของโรงพยาบาลเพื่อจะตรวจแบบ RP ถูกไหมครับ
ค่ะ เรื่องของการตรวจ ATK เนี่ยค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยมันก็สามารถตรวจสายพันธุ์ของโควิดทั่วไปได้นะคะ แต่ถ้าการตรวจที่เฉพาะเจาะจงอย่างเช่น
ครับ
เราอยากรู้ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนอะค่ะ เราก็อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าเป็นเชื้อสายพันธุ์ไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับมันส่งผลต่อสภาพจิตใจหรือสุขภาพจิตของพี่น้องประชาชนหรือว่าคนโดยรวมมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไงหรือว่าช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยมีสุขภาพจิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยมีจิตตกบ้างไหมหรือว่ากังวลอะไรหรือเปล่าและหลังจากโควิดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะในปัจจุบันนะคะ เราก็เริ่มที่จะพบผลการศึกษาวิจัยมากขึ้นนะคะ ถึงสภาวะสุขภาพจิตของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในต่างประเทศค่ะ แล้วก็พบว่าประชากรหลายล้านคนนะคะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ที่ได้รับผลกระทบในแง่ของ traumatic stress disorder นะคะ เมื่อเผชิญหน้ากับการใช้ชีวิต สภาพสังคม แล้วก็เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อเกิดการระบาดขึ้นค่ะ
ครับ
เช่นในอังกฤษเองค่ะ ก็มีการประกาศล็อกดาวน์ประเทศนะคะ มาตรการของรัฐเนี่ยค่ะ ในแง่ของการกักตัว หรือว่าการทำ home isolation เองก็ดีนะคะ หรือว่าการล็อกดาวน์เองก็ดีเนี่ยค่ะก็ล้วนส่งผลกระทบนะคะ ต่อสุขภาพจิตของประชาชนค่ะ ทำให้ไม่สามารถที่จะตัดสินใจออกนอกบ้านได้นะคะ
ครับ
รวมถึงข่าวเนี่ยที่ทำให้เกิดภาวะวิตกกังวลต่างๆนะคะ แล้วก็การเผชิญหน้ากับการอยู่โดดเดี่ยวเป็นระยะเวลานานๆค่ะ ทั้งที่มนุษย์เนี่ยนะคะ ก็เกิดมาเพื่อเป็นสัตว์สังคมเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในอังกฤษเนี่ยก็มีผลการศึกษาค่ะว่าร้อยละ 34 ของประชากรเนี่ยค่ะ เกิดภาวะความเครียดค่ะ ส่วนร้อยละ 33 เนี่ยเกิดภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงค่ะ แล้วก็ร้อยละ
อืม
23 เนี่ยก็พบภาวะ post traumatic stress disorder ค่ะ หรือว่าภาวะความเครียดแล้วก็อาการหวาดกลัวนะคะ ภายหลังจากการติดเชื้อ หรือว่าการกักตัว หรือว่าการทำ home isolation เองก็ตามนะคะ ซึ่ง
อืม
เราก็คิดว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้นะคะก็ส่งผลกระทบทางด้านจิตใจของเราเนี่ยไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมไม่ทราบว่าส่วนคุณอู่เองเนี่ยพบว่ามาตรการของรัฐเนี่ยส่งผลกระทบอย่างไรต่อคุณอู่บ้าง
ถ้าสำหรับผมเองเนี่ยทางด้านเศรษฐกิจเองก็ส่งผลค่อนข้างพอสมควรในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันก็เอฟเฟกต์ในส่วนของเรื่องลูกค้าที่ร้านก็จะมีความกังวลแล้วก็การที่ทางร้านเองอยู่ในส่วนของ community mall มันก็จะทำให้มีลูกค้าที่ลดลงเช่นเดียวกันก็เกิดความเครียดและภาวะเครียดในส่วนของตัวร้านพนักงานแล้วก็ลูกค้าเองที่ไม่รู้ว่ามั่นใจได้หรือเปล่ากับการที่จะมาสถานที่แห่งเนี้ยครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ในส่วนตัวของอาจารย์เองนะคะการดำเนินการในการทำงานแบบ work from home นานๆอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะว่าเกิดภาวะความเครียดค่ะแต่พออยู่นานๆเข้าเงี้ยค่ะเราก็เกิดการแบบอาการอินซอมเนียเนาะคืออาการนอนไม่หลับอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าความเครียดสะสมนั่นเองนะคะหรือว่าเกิดภาวะความวิตกกังวลอะไรเงี้ยนะคะภาวะความซึมเศร้าอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเราก็พบว่าพอเราได้มีโอกาสไปเที่ยวอะค่ะต่างจังหวัดเนี่ยในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันก็ทำให้อ๋อเรารู้แล้วว่าการที่เราอยู่บ้านนานๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนรักสันโดษนะแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่ายึดติดกับการออกไปข้างนอกเงี้ยค่ะแต่การอยู่บ้านนานๆอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบนะทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมต่อสุขภาพจิตของเราเหมือนกันนะคะซึ่งผลการวิจัยค่ะก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราเป็นค่ะก็คือพบว่าหลายคนเนี่ยนะคะก็ประสบกับภาวะความเครียดเนี่ยจากภาวะวิกฤตโควิดนะคะซึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบที่สุดเนี่ยค่ะก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นค่ะคุณอูแล้วก็ที่ได้รับผลกระทบอย่างมากเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็มาจากข่าวและข้อมูลที่หลั่งไหลมาจากสื่อต่างๆค่ะโดยเฉพาะสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะรวมไปถึงการหวาดกลัวการต้องกักตัวหรือว่าการติดเชื้อหรือว่าหวาดกลัวการว่างงานหรือว่าหวาดกลัวผลกระทบต่างๆนะคะจากโควิด
ครับ อืม ครับ
-19 นั่นเองค่ะซึ่งก็พบว่าผู้ที่ได้รับสวัสดิการจากภาครัฐเนี่ยนะคะก็มักจะได้รับผลกระทบสุขภาพจิตเนี่ยน้อยกว่า
อืม
ผู้ที่ไม่ได้รับสวัสดิการใดๆเลยนะคะคุณอู๋จากภาครัฐสิ่งเหล่านี้บอกอะไรเรามันก็บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมันก็ยากนะที่จะทำใจให้เป็นปกติสุขได้เมื่อเราอยู่ในภาวะวิกฤตทางสังคมค่ะเหมือนกับคุณไม่สามารถทำใจให้มั่นคงได้หรอกเมื่อเราเห็นว่าโลกเนี่ยมันกำลังพังทลายอยู่แทบเท้าเราอะไรเงี้ยนะคะด้วยการเห็นข่าวของคนตายรายวันคนข้างตัวป่วยแล้วก็ตายนะคะหรือว่าเราเนี่ยก็ไม่สามารถมั่นใจได้ว่าอนาคตของเราเนี่ยจะเป็นยังไงหากสถานการณ์เนี่ยมันไม่มีวี่แววหรือว่ามีทิศทางที่จะดีขึ้นค่ะซึ่งเราก็จะเห็นนะคะผลกระทบจากโควิด
อืม อืม
-19 เนี่ยจะเห็นอัตราความยากจนความเหลื่อมล้ำที่มากขึ้นปัญหาคนว่างงานก็เพิ่มขึ้นค่ะ
ครับ
อัตราอาชญากรรมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเนาะภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยเราก็พบมากขึ้นค่ะซึ่งเราเรียกว่า shadow pandemic นะคะหลายคนเนี่ยก็พบกับปัญหาภาวะ
อืม
insomnia เหมือนอาจารย์ก็คือนอนไม่หลับจากภาวะความเครียดค่ะแล้วสิ่งที่เราเห็นข่าวที่ตามมานะจากสภาวะอาชญากรรมการว่างงานหรือปัญหาเศรษฐกิจนะคะก็คือปัญหาคนที่มีภาวะของแอลกอฮอลิซึมมากขึ้น Child abuse นะคะหรือว่าการ
อืม
abuse เด็กหรือว่าการละเมิดเด็กเราก็เห็นเพิ่มมากขึ้นเหมือนกัน
ครับ
หรือว่า society failures นะคะหรือว่า discrimination เช่นเราเห็นในสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยหรือว่าในยุโรปเนี้ยก็เกิดการแบ่งแยกระหว่างคนเอเชียกับคนยุโรปหรือว่า
อืม
คนเอเชียกับคนสหรัฐอเมริกาเองนะคะเกิดการทำร้ายร่างกายคนเอเชียเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยก็ล้วนเป็นผลกระทบของสุขภาพจิตของประชาชนที่ได้รับมาจากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะคุณอู
ถามความเห็นของอาจารย์นะครับที่มีการเผยแพร่ของข่าวในสำนักหลายสำนักเลยที่ว่าเราจะอยู่กับโควิดได้โดยปกติหมายถึงว่าถ้าสมมติทุกคนติดแล้วทุกคนเป็นภูมิคุ้มกันก็เหมือนกับว่าเป็นโรคที่ปกติไปตรงนี้เองอาจารย์คิดว่ายังไงบ้างครับ
อาจารย์คิดว่านะคะนักวิจัยหลายสำนักเนี่ยค่ะก็ออกมาพูดว่าการเกิดโอไมครอนเนี่ยนะคะมันก็ทำให้จะเกิด
อืม
herd immunity ขึ้นคือเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานต่อโควิด
ครับ
-19 มากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตนะคะอยู่กับโควิดได้อย่างปกติสุขแต่ส่วนตัวอาจารย์เองนะอาจารย์ก็มองว่ายังไงก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วอะค่ะเราก็ต้องทำใจอยู่กับโควิด
อืม
-19 น่ะให้ได้
ครับ
เพราะว่ามันก็ยากเนาะที่จะคลี่คลายปัญหาของโรคนี้ไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ
อย่างในประเทศไทยเราก็เริ่มเพิ่งเห็นสัญญาณการติดเชื้อเองแล้วในบางประเทศเนี่ยก็ยังไม่มีสัญญาณการติดเชื้อมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าประเทศญี่ปุ่นเองก็ตามซึ่งมันก็คาดเดาได้ยากแต่ว่าในอนาคตเนี่ยกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยจะได้รับการติดเชื้อสายพันธุ์โควิด
อืม
-19 สายพันธุ์โอไมครอนหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะมีการ
ครับ
mutant เกิดเป็นสายพันธุ์อื่นๆที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นในอนาคตหรือไม่อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะอาจารย์คิดว่าสุขภาพกายกับสุขภาพใจเนี่ยมันจะต้องไปด้วยกันเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าคนที่มีสุขภาพใจที่ย่ำแย่เนี่ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
สุดท้ายอะสุขภาพกายของเราก็จะได้รับผลกระทบจากสุขภาพใจของเราที่ย่ำแย่เหมือนกัน
อื
อย่างตอนที่อาจารย์ทำงานที่มีภาวะความเครียดมากๆเนี่ยค่ะเราก็พบว่าตัวเองเนี่ยเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากแต่พอมาอยู่ในภาวะการทำงานที่ความเครียดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็พบว่าเราแทบจะไม่เข้าโรงพยาบาลอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวสุขภาพใจเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบถึงสุขภาพกายในที่สุดค่ะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นในอนาคตเราก็ต้องมานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงอ่ะให้เราสามารถอยู่กับโรคนี้ให้ได้อย่างยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงค่ะให้เรามีความสุขได้แม้แต่อยู่ท่ามกลางสภาวะโรคระบาดนี้ค่ะ
แล้วอาจารย์มีวิธีในการรับมือกับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองแบบเรื่องความเครียดหรือว่าวิธีการในการอยู่กับมันให้ได้โดยโอเคแหละเราต้องเจอกับมันและวิธีการ handle เนี่ยทำยังไงดีครับ
วิธีการ handle นะคะก็คืออย่าเข้มงวดกับตัวเองมากนักแน่นอนว่าเราก็ต้องมีจิตสำนึกนะคะต่อสังคมนะคะเช่นการใส่แมสการดูแลรักษาความสะอาดหรือว่าเราคาดการณ์ว่าเราจะไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของผู้ที่อาจจะติดเชื้อโควิด -19 เราก็ต้องมีการกักตัวอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโรคนี้มันจะทำให้เราต้องเครียดแล้วก็ทำให้เราเนี่ยแบบไม่สามารถมีความสุขได้อะไรเงี้ยนะคะเราสามารถออกไปข้างนอกได้นะแต่ว่าออกไปอย่างระมัดระวังแล้วก็มีจิตสำนึกในการที่เราได้รับวัคซีนได้รับเข็มบูสเตอร์นะคะเพื่อที่จะไม่ทำการแพร่เชื้อเนี่ยไปสู่สังคมภายนอกนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ว่ามีความสำคัญเหมือนกันนะก็คือการลงทุนจากภาครัฐเพื่อการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตของประชาชนเราจะเห็นได้ว่าปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยค่ะเกิดขึ้นรายวันเลยแล้วคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อปัญหาสังคมค่ะเช่นก็มีผลการศึกษานะคุณอู๋ว่าผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะก่ออาชญากรรมหรือว่าเป็นเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยมากกว่ากลุ่มคนปกติถึง10เท่าด้วยกัน
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาสุขภาพจิตแล้วนะคะแต่ปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยมันลุกรามส่งผลกระทบต่อปัญหาสังคมแล้วก็ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของสมาชิกภายในสังคมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนจากภาครัฐเพื่อการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตของประชาชนเนี่ยเราก็จะพบว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้นน้อยมากนะคะ
อืม ครับ อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับการลงทุนของภาครัฐในเรื่องอื่นๆทั้งที่เรื่องเนี้ยก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันประเด็นที่2ค่ะคุณอู๋ก็คือแทนที่สังคมแล้วก็ภาครัฐเนี่ยจะทำการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นองค์รวมเนี่ยค่ะแต่เรากลับพบว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นภาวะ
อื ม
child abuse เนาะหรือว่าการทรมานเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าภาวะของ domestic violence หรือว่าความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเกิดมาจากผลกระทบของ pandemic หรือว่าโควิด -19 เนี้ยนะคะเราก็กลับเห็นผู้คนในสังคมเนี่ยค่ะหรือว่าบุคลากรบางท่านเนี่ยก็โทษกันเองว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นความผิดของใคร แล้วก็เป็นหน้าที่ใครที่ควรจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
แต่เราไม่เคยมองเลยว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในสังคมนะแล้วตัวเราเองล่ะจะสามารถที่จะ voice เสียงหรือว่าสามารถที่จะสร้างตัวเองเนี่ยให้ empower แก่คนอื่นๆเนี่ยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยในฐานะที่เราเนี่ยก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสังคมเหมือนกันอย่างไรนะคะซึ่งอาจารย์คิดว่าปัญหาสังคมอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันต้องทำร่วมกันมันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
ประการที่3ค่ะคุณอู๋ก็คือการ redefine expert เช่นเราจะพบว่าเมื่อนักสังคมสงเคราะห์เองนะคะหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการให้คำปรึกษาทางด้านสุขภาพจิตเองค่ะหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายจากภาครัฐเนี่ยนะคะเราก็จะพบว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ทำหน้าที่ใครทำหน้าที่มันเราก็จะเห็นว่าพอหมดหน้าที่แล้วในส่วนของเราเนี่ยเราก็จะไม่ได้ไปทำในลักษณะที่เป็นองค์รวมหรือว่าเป็นระบบถึงในวันนี้เราต้องยอมรับว่าการเกิดปัญหาสุขภาพจิตอะค่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเพียงสาเหตุเดียวนะคะแต่มันเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่วัยเด็กเป็นต้นมาหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาทางด้านกายภาพของเราก็ได้หรือว่าเราอาจจะได้รับผลกระทบจากความรุนแรงของสังคมหรือว่าปัญหาครอบครัวหรือว่าปัญหาเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งสารเคมีในสมองของเราเองเนี่ยค่ะ
อืม
ซึ่งนักปฏิบัติเนี่ยก็จะทำหน้าที่นะคะอาจารย์มองว่าไม่ใช่แค่หน้าที่ในการให้บริการกับผู้ใช้บริการเท่านั้นแต่นักปฏิบัติเนี่ยควรที่จะทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนนโยบายด้วย
อืม
เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นองค์รวมอย่างแท้จริงนะคะ
ครับ
เช่นการขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของกลุ่มผู้ใช้บริการหรือว่าการขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐเพื่อแก้ไขปัญหาสังคมในภาพรวมค่ะหรือว่าในบางครั้งเนี่ยเราพบว่านโยบายของรัฐบางนโยบายเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของเราเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ empowerment นะกลุ่มวิชาชีพของเราที่จะสามารถที่จะผลักดันให้นโยบายของรัฐเนี่ยเอื้อต่อการทำงานของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือว่าเราอาจจะไปขับเคลื่อนนโยบายรัฐเนี่ยให้เอื้อต่อการเข้าถึงกลุ่ม
อืม
outreach เนาะหรือกลุ่มที่เข้าไม่ถึงบริการจากภาครัฐได้ด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งในสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะมันก็คือการสร้างความเข้มแข็งเนี่ยให้กับนักปฏิบัติให้เขาสามารถที่จะ
ครับ
empower หรือว่า voice เสียงของเราได้นะคะ
ครับ
เพื่อที่จะให้เกิดการขับเคลื่อนนโยบายในการตอบสนองการทำงานของเราเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะคุณอู
อืม ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าอาจารย์พูดมาเนี่ยที่ผมสรุปได้คือเวลาเกิดปัญหาแล้วครับเราพยายามอย่าที่จะโยนปัญหาหรือว่าอยากจะโทษคนอื่นเพียงอย่างเดียวต้องมองกลับการที่ว่าการบริหารงานของตัวเราเองเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนจึงเกิดผลกระทบแบบนี้และวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีการทำงานร่วมกันที่มากกว่านี้ในการสื่อสารการจัดการแล้วก็องค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเพื่อจะให้ปัญหาเนี่ยมันสามารถลุล่วงไปได้ด้วยดีในอนาคตด้วยนั่นเองใช่ไหมครับ
ค่ะ อาจารย์มองว่านะ ถ้าหากเราอ่ะไม่ได้แบ่งแยกว่ามันคือหน้าที่ใคร อันนี้หน้าที่เธอ อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ฉันนะคะ หรือว่าเราเนี่ย expand narrative เนาะ ก็คือพยายามที่จะขยายให้การทำงานของนักปฏิบัติมันมีความครอบคลุมมากขึ้น มีการสร้างเครือข่ายในการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตมากขึ้น
ครับ
บางทีเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะที่สำคัญนะ
อืม
ก็คือปัญหาสุขภาพจิตของ frontline worker ค่ะ
ครับ
เช่นบางครั้งเนี่ยนะคะ เราก็ลืมไปค่ะว่าไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปนะ ที่ต้องการการแก้ไขปัญหา แต่ frontline worker เช่นกลุ่มผู้ที่ทำงานในระบบสาธารณสุขเนี่ยค่ะ ก็ได้รับความเครียดแล้วก็ผลกระทบจากสุขภาพจิตไม่แตกต่างจากคนทั่วไปค่ะ
อืม
เช่นเราก็จะเห็นเนาะว่ามีแพทย์ที่เอาวัคซีนที่เหลือก้นหลอดเนี่ยกลับไปฉีดให้กับคนที่บ้านของตัวเองค่ะ เพราะว่ากลัวว่าคนที่บ้านของตัวเองเนี่ยจะติดเชื้อโควิดจากตนซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งสังคมของเราเนี่ยก็ได้แต่มองแล้วก็โทษกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นความผิดของใคร
อืม
มันเป็นความผิดของหมอหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอาจารย์มองว่ามันคือความผิดของระบบค่ะ เพราะว่าถ้าหากเราเนี่ยมีการกระจายวัคซีนเพียงพอ หรือว่าเรามีการให้แพทย์เนี่ยได้รับความเข้าใจ หรือว่าเรามีแนวทางที่จะให้สวัสดิการจากภาครัฐไปยังกลุ่มผู้ทำงาน frontline หรือว่าสมาชิกในครอบครัวของกลุ่มผู้ทำงาน frontline อย่างเพียงพอเนี่ยปัญหาแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย หรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้คนที่เผาศพผู้ป่วยโควิด -19 ก็เหมือนกันค่ะ เขาก็เผชิญหน้ากับปัญหาสุขภาพจิตไม่แพ้เราเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเราอย่ามองว่าเขาทำงานด้านนี้คือ
อืม
take it for granted คือเขาต้องเสียสละคือเขาต้องทำได้ฟรี เขาต้องแบบเกิดมาเพื่อเป็นหมอเป็นพยาบาล หรือว่าเป็น frontline worker เนี่ยเขาต้องเสียสละเพื่อสังคมอะไรเงี้ยนะคะ แต่เราลืมนึกไว้หรือเปล่าว่าเขาเนี่ยมีความวิตกกังวลเช่นเดียวกัน เรามีหรือไม่ในเรื่องของกลไกในการรับฟังปัญหาของคนเหล่านี้ หรือว่ากลไกที่จะเอาปัญหาของเขาเนี่ยนำมาแก้ไขค่ะไม่ใช่ว่าคุณเป็นแพทย์เป็นพยาบาลหรือว่าเป็น frontline worker เนี่ยแต่ว่าเรากลับคิดว่าเขาต้องเสียสละแต่กลับไม่เคยมีใครพูดถึงกลไกที่จะชดเชยหรือเยียวยาให้กับผู้คนเหล่านี้ในสิ่งที่ตัวเองจะต้อง sacrifice เนาะหรือว่าต้องเสียสละไป
ครับซึ่งเป็นข้อมูลที่เขาเรียกว่ากระทบต่อหลายๆฝ่ายที่ถ้าสมมติได้รับฟังอยู่จริงๆนะครับ ในส่วนช่วงท้ายครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากนิดนึงนะครับกับคุณผู้ฟังรายการที่ได้รับฟังอยู่ในตอนนี้นะครับอาจารย์อยากฝากอะไรบ้างครับ
ค่ะในปัจจุบันเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีความร่วมมือในระดับนานาชาติเพื่อแก้ไขปัญหา อย่างเช่นเลดี้กาก้าหรือว่าบียองเซ่เองเนี่ยก็ออกมาไว้เสียงของตัวเองนะว่าได้รับผลกระทบทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 เหมือนกัน เราก็จะเห็นว่ามีแคมเปญ Love Myself Campaign หรือว่า Zero Tolerance เป็นต้นนะคะ
ครับ
ซึ่งคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยก็ไม่ควรถูกตีตา นอกจากนี้ค่ะ เราก็ลองถามตัวเองว่าเราได้รับผลกระทบหรือไม่ แล้วก็เราได้รับการแก้ไขปัญหาหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาไว้เสียงของตัวเราเองค่ะ ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อตัวคุณเองค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.อัจฉรา ชลายนนาวิน รองคณบดีฝ่ายบริหารและสื่อสารองค์กรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับอาจารย์ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวข่าวสารดีในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับวันนี้นะครับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ